ก็เป็นที่น่าสนใจและเป็นที่จับตากันไปทั่วโลกว่า รัฐบาลจีนจะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้อย่างไรนะคะ ซึ่งในขณะที่ฮ่องกงอยู่ในช่วงของการชุมนุม แต่ว่าอีกด้านหนึ่งถ้าไปดูที่กรุงปักกิ่งของจีน ชาวจีนในกรุงปักกิ่งร่วมกันฉลองวันชาติที่จัตุรัสเทียนอันเหมินค่ะ สถานที่แห่งนี้เป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ ทั้งจากเหตุการณ์คัดค้านพรรคคอมมิวนิสต์จีน และการเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมาแล้วเมื่อ 25 ปีที่ผ่านมา ติดตามจากรายงานคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
3万只五颜六色的气球，
นกพิราบ 10,000 ตัว ถูกปล่อยพร้อมลูกโป่งหลายหมื่นลูก
也象征着我们的生活
ภายหลังพิธีเชิญธงชาติจีนในวันสถาปนาชาติจีน
会五彩斑斓，越来越好。
1 ตุลาคมของทุกปี
一眼望去，全部都是高高相机，
ชาวจีนจะร่วมฉลองวันชาติ ตกแต่งสถานที่สาธารณะ
大家都
และจัดแสดงดอกไม้ไฟ
凝望着天空，摁下手中的快门。
วันนี้ประชาชนจำนวนมากไปรวมตัวกันที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในกรุงปักกิ่ง สถานที่ซึ่งเคยผ่านประวัติศาสตร์การเมืองที่สำคัญของประเทศจีน เมื่อปี 1989 เกิดการชุมนุมประท้วงที่จัตุรัสเทียนอันเหมิน เมื่อนักศึกษาชาวจีนเรียกร้องประชาธิปไตยต่อต้านพรรคคอมมิวนิสต์ แต่นั่นไม่ใช่เหตุการณ์เดียวที่ชาวจีนจำนวนหนึ่งรวมตัวคัดค้านพรรคคอมมิวนิสต์จีน สัปดาห์ที่ผ่านมา คนในฮ่องกงรวมตัวชุมนุมเรียกร้องสิทธิการเลือกผู้นำด้วยตัวเอง ตามที่พรรคคอมมิวนิสต์ให้สัญญาไว้เมื่อตอนรับมอบฮ่องกงคืนจากอังกฤษ
คนฮ่องกงก็รอสิรอ2017ใช่ไหมก็จะได้แบบ one man one vote เขาจะโหวตเลยพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ้าก็ไม่ได้อีกปักกิ่งก็เปลี่ยนใจอีกก็มาเปลี่ยนในยุคหูจินเทากับสีจิ้นผิงขึ้นมาเนี่ยคนใหม่เนี่ยมาก็ได้2 ปีเองก็บอก ก็มีปัญหาว่า คนฮ่องกงจะเลือกใคร ผู้สมัครจะเป็นใคร ในที่สุดปักกิ่งก็แพลมออกมาผู้สมัครจะต้องเป็นคนที่รักชาติ
การเรียกร้องสิทธิ์เลือกผู้บริหารฮ่องกงไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมาย หากย้อนดูประวัติศาสตร์ของฮ่องกงจะพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเป็นเวลาเกือบ 100 ปี
Hong Kong ordered warships to bombard Hong Kong.
เมื่ออังกฤษ ยึดฮ่องกง เป็นอาณานิคมเมื่อปี 1842 ภายหลังได้รับชัยชนะ
Clearly the Chinese had a good case. The Arrow was a pirate ship and had no right selling opium at auction in Calcutta.
เหนือราชวงศ์ชิ งที่ปกครอง ประเทศจีนขณะ นั้น ในสงครามที่เรียกกันว่าสงคราม ฝิ่น
Hidden aboard British ships, then smuggled into China by native.
ก็ไม่ได้เปลี่ยนเพราะขณะนั้นพอหลังจากราชวงศ์ชิงเขาล่มลงไปแล้วใช่ไหมฮะก็กลายมาเป็นจีนสาธารณรัฐ ก็ซึ่งปกครองโดยดร.ซุนยัตเซนกับเจียงไคเชกต่อมาใช่ไหมครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยอังกฤษเข้าไปเนี่ยอังกฤษแน่นอนก็ต้องปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะฮะ คำว่าประชาธิปไตยเนี่ยเขาก็ไม่ถึงกับว่ามีการเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเขตเช่าที่เสรีมากขณะที่ฮ่องกงได้เช่าฮ่อง อังกฤษเช่าฮ่องกงโปรตุเกสก็เช่ามาเก๊า
เมื่อเหมาเจ๋อตุงมีอำนาจในประเทศจีนระหว่างที่อังกฤษยึดฮ่องกงเป็นอาณานิคม พรรคคอมมิวนิสต์ได้ใช้นโยบายปิดประเทศทำให้ช่องทางติดต่อหรือเข้าประเทศจีนเหลือเพียงไม่กี่ทาง และนี่อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฮ่องกงพัฒนาจากหมู่บ้านชาวประมงเป็นเมืองท่าที่มีเศรษฐกิจรุดหน้าประเทศจีน
เมื่อชัตดาวน์แล้วเนี่ยเหมาเขาก็ใช้อย่างนี้ ไม่มีทางไหนที่จะเข้าสู่ประเทศจีนได้เลย เหมาไม่เปิดทางใดๆทั้งสิ้นเปิดกวางเจากับฮ่องกงเท่านั้น ใครจะเข้าไปที่จีนต้องผ่านฮ่องกง ในยุคนั้นยุคเหมา
ความแตกต่างด้านการปกครองระหว่างประเทศจีนและฮ่องกงอาจสะท้อนผ่านประชาชนเมื่อด้านหนึ่งประชาชนจำนวนมากร่วมฉลองวันสถาปนาชาติจีนและใช้ชีวิตภายใต้การบริหารประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์ที่สืบทอดแนวนโยบายจากเหมาเจ๋อตุง แต่อีกด้านหนึ่งฮ่องกงสถานที่ที่เคยได้รับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีคนรุ่นใหม่ออกมาเดินขบวนเรียกร้องสิทธิเสรีภาพในการเลือกผู้นำด้วยตัวเอง
人知又好點樣都好，
อุรชัยสอนแก้วไทย PBS
香港想維持一國兩制咯，依然係想有。
รายงาน